ตำนานแห่งเมืองลับแล มิติเวลาที่ผิดเพี้ยน และสถานที่ที่ผิดเพี้ยน สู่เมืองจริง ๆ ของประเทศไทยครับ ซึ่งลับแลเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ครับเราจะมาย้อนรอย สู่เงาสะท้อนสู่สังคมไทย ผมได้ใช้เทคนิค AI Deep Research เพื่อค้นหาเรื่องนี้นะครับ ซึ่งน่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การดำดิ่งเรื่องเมืองลับแลครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยดินแดนลี้ลับในตำนานไทยกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามีข้อมูลเยอะเลย ทั้งเรื่องเล่า งานวิจัย บันทึกต่างๆ เป้าหมายก็คือล้วงลึกแก่นแท้ แยกตำนานกับเรื่องจริง แล้วก็ดูว่ายุคนี้เขาเล่าเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง
อือหือ
เอาละครับมาเริ่มกันเลยครับ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะเมืองลับแลเนี่ยไม่ใช่แค่นิทานนะ แต่มันสะท้อนความเชื่อประวัติศาสตร์ของคนได้แบบลึกซึ้งเลยทีเดียว
งั้นเริ่มที่ตำนานฉบับที่ดังสุดๆก่อนเลยไหมครับ ที่อุตรดิตถ์
อ๋อได้เลยค่ะ เรื่องชายหนุ่มจากทุ่งยั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คนนั้นเลยที่หลงป่า ตามผู้หญิงสวยไป จนไปเจอเมือง เมืองที่มีแต่ผู้หญิงล้วนๆเลย
ค่ะ แล้วจุดสำคัญคือเมืองนี้เขามีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่ง
เรื่องสัจจวาจาสินะครับ ห้ามพูดโกหกเด็ดขาด
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสัจจะวาจานี่คือหัวใจหลักเลย คือ แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าการให้คุณค่าสูงสุดกับความจริงเนี่ย มันสำคัญมาก ขนาดที่ว่าแม้แต่คำโกหกเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบแค่เอาไว้ปลอบเด็กอะค่ะ
อ๋อครับ
ก็ถือว่าผิดสัญญาร้ายแรงจนต้องถูกไล่ออกจากชุมชนเลย
โห เข้มงวดมาก
ซึ่งบางทีนะคะมันอาจจะเชื่อมโยงกับบริบททางประวัติศาสตร์ของชาวไทยยวนที่อพยพหนีภัยมา
อพยพ
ค่ะ ในสถานการณ์แบบนั้นความไว้เนื้อเชื่อใจมันสำคัญที่สุด การโกหกนิดเดียวก็อาจจะทำลายทั้งชุมชนได้ เลยยอมรับไม่ได้เลย
เข้าใจเลยครับ พอชายหนุ่มเผลอโกหกโลกใช่ไหมครับ ตอนที่ลูกร้องหาแม่ แล้วบอกไปว่าแม่มาแล้ว ทั้งที่เมียยังไม่มา
ใช่ค่ะ ตอนนั้นแหละก็เลยถูกเนรเทศทันที
แล้วตอนออกมาภรรยาก็ให้ย่ามใส่ขมิ้นมาบอกว่า อย่าเพิ่งเปิดดูนะ อะไรแบบนี้
แต่ระหว่างทางมันหนักขึ้นเรื่อย
ชายหนุ่มก็เลย เททิ้งเกือบหมดเลย เหลือติดก้นย่ามนิดเดียว
ๆ แล้วนั่นก็นำไปสู่จุดที่แบบพีคที่สุดของเรื่องเลยนะคะ
ขมิ้นกลายเป็นทองคำ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องมหัศจรรย์ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก สะท้อนถึงคุณค่าที่ซ่อนอยู่ หรือสิ่งที่คนนอกอาจมองข้ามไปจนสายไปแล้ว ใช่ใช่มีหลายเวอร์ชั่น
อย่างที่ราชบุรีก็มีเรื่องคล้ายๆกัน แต่ไปโยงกับถ้ำแล้วบาปที่ทำให้เมืองหายไปไม่ใช่โกหก แต่การยืมถ้วยชามแล้วไม่คืน
อ่า จริงด้วยค่ะการเปลี่ยนบาปนี่มันสะท้อนค่านิยมท้องถิ่นที่ต่างกันไปจริง ๆ นะคะ
ครับผม แล้วมันก็ไปเชื่อมกับแนวคิดเมืองบังบดที่คล้ายๆกันในลาวอีสานด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ก็คือชุมชนที่ซ่อนเร้นเหมือนกัน ซึ่งประเด็นการซ่อนเร้นนี่ก็น่าสนใจ คือมันไม่ใช่แค่ว่าอยู่ไกลแบบเดินทางลำบาก
ครับ
แต่ในเชิงความเชื่อเขาว่าเป็นเหมือนมิติทับซ้อนนะคะ
มิติทับซ้อน อันนี้พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ลองนึกภาพเหมือนเป็นอีกระนาบความจริงหรือมิติอื่นที่มันขนานไปกับโลกเรานะคะ บางข้อมูลก็บอกว่าเป็นที่อยู่ของชาวบางบท พวกเขามีศีลธรรมสูงส่งมาก
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เชื่อกันว่าต้องเป็นคนดีมีบุญมากๆ ถึงจะรับรู้หรือเข้าไปสัมผัสได้ คล้ายๆว่าต้องมีคลื่นศีลธรรมตรงกันถึงจะจูนติด
โห ลึกซึ้งแฮะ แล้วตรงเนี้ยแหละที่มันน่าทึ่งขึ้นไปอีก เพราะลับแลเนี่ยมันดันเป็นชื่ออำเภอที่มีอยู่จริง ๆ ที่อุตรดิตถ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลย
ที่มาของชื่อก็มีหลายทฤษฎี บ้างก็ว่าเพราะภูมิประเทศมันซับซ้อนมองไม่เห็นง่าย ๆ เลย ลับตา
อืมอืม
บางก็ว่าเป็นภาษาไทยยวน ลับแล้งที่แปลว่าผลบคำเร็ว เพราะมีภูเขาสูงบังแดด
อ๋อ ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ
แถมยังมีหลักฐานประวัติศาสตร์ด้วยนะครับว่าที่นี่เคยเป็นที่ลี้ภัยของชาวไทยยวนจริง
ซึ่งข้อเท็จจริงตรงนี้ก็ยิ่งไปสนับสนุนข้อสังเกตเรื่องตำนานอุตรดิตถ์เมื่อกี้นะคะ ว่าทำไมเขาถึงเน้นเรื่องสัจจะวาจา ความไว้วางใจเป็นพิเศษ มันสะท้อนความจำเป็นในการสร้างชุมชนใหม่ให้เข้มแข็งจริง
ๆ แล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันตำนานก็ยังถูกหยิบมาเล่าใหม่นะครับ อย่างในละครทีวีปี 2567 นี่คนพูดถึงเยอะเลย
ๆ ใช่ค่ะ แต่การตีความในสื่อสมัยใหม่จากข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย มันเปลี่ยนไปนะ
เปลี่ยนไปไงครับ
คือเขาไม่ได้มองลับแลเป็นแดนสวรรค์อุดมคติแล้ว แต่ใช้เป็นฉากหลังเพื่อวิพากษ์สังคมปัจจุบันมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องอำนาจ การเมือง การควบคุม
อ๋อ อย่างตัวละครแม่เมืองอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นค่ะ ที่แบบดูเหมือนดี แต่ซ่อนความน่าซื่อใจคด หรือใช้กฎเกณฑ์เพื่อรักษาอำนาจตัวเอง ซึ่งประเด็นนี้น่าคิดนะคะว่าตำนานมันถูกเอามาใช้สะท้อนหรือตั้งคำถามกับสังคมยุคนี้ได้ยังไงบ้าง
ครับ
แต่ตรงนี้ก็ต้องย้ำนิดนึงนะคะ ว่าเรากำลังนำเสนอเนื้อหาตามที่แหล่งข้อมูลเขาว่ามา ไม่ได้เป็นการแสดงจุดยืนทางการเมืองใด ๆ นะคะ
แน่นอนครับ สรุปแล้วจากที่เราดำดิ่งกันมาวันนี้เราเห็นอะไรบ้าง
ก็คือแก่นตำนานหลัก สัจวาจา ผลของการโกหก ขมิ้นทองคำ
ครับ
แล้วก็ความหลากหลายของเรื่องเล่าที่เปลี่ยนไปตามท้องถิ่น
ใช่ครับ
ความเชื่อมโยงระหว่างมิติที่มองไม่เห็นกับสถานที่ที่มีอยู่จริง
อืม
และสุดท้ายคือการที่ตำนานยังถูกตีความใหม่ในสื่อร่วมสมัย ถ้าจะสังเคราะห์ให้เห็นภาพรวมนะคะ เมืองลับแลมันเหมือนดำรงอยู่หลายระดับซ้อนกันเลย เป็นทั้งตำนานสร้างชาติพันธุ์ สร้างชุมชน
ครับ
เป็นความทรงจำทางประวัติศาสตร์เรื่องการอพยพ เป็นเหมือนต้นแบบทางจิตวิทยาของดินแดนในฝันที่ซ่อนเร้น คล้ายๆแชงกรีล่าอะไรแบบนั้น
อ๋อคล้ายๆกัน
และที่สำคัญสุดคือ มันเป็นเรื่องเล่าที่มีชีวิต ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัย เพื่อตอบคำถามว่า เรามาจากไหน และเราเป็นใครนะคะ
วันนี้ก็ได้ดำดิ่งสู่โลกของเมืองลับแลกันเข้มข้นมากครับ
ค่ะ ก็ขอทิ้งท้ายชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ ว่านอกเหนือจากขมิ้นที่กลายเป็นทองคำในตำนานแล้วเนี่ย ขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นจริง ๆ ที่ตำนานเมืองลับแลอาจจะกำลังบอกใบ้ให้คนยุคนี้ค้นหาคืออะไรกันแน่
อืม น่าคิดครับ
อาจจะไม่ใช่แค่ความรวย แต่เป็นคุณค่าดั้งเดิม อย่างความซื่อสัตย์ความไว้ใจที่เหมือนจะหายากขึ้นทุกวัน หรือเปล่าคะ